ฟีเจอร์ใหม่ทำไมคนอื่นมี แต่เรายังไม่มี มือใหม่หลาย ๆ คนนะคะ มาบ่นกับพี่กี้บอกว่า ฟีเจอร์ปักหมุดคลิปเอยฟีเจอร์ playlist ฟีเจอร์ story เอยทำไมคนอื่นมีแต่เรายังไม่มีนะคะ ใจเย็น ๆ ค่ะ บางฟีเจอร์เนี่ย TikTok เขากำลัง test ระบบอยู่นะคะ โดยสุ่มให้ผู้เล่นบางกลุ่มได้ลองใช้ก่อน ถ้าระบบเสถียรนะคะ แล้วเป็นฟีเจอร์ที่จะมอบให้กับทุกคนเลยใน TikTok เนี่ย TikTok ก็จะทยอยเปิดฟีเจอร์นี้ให้นะคะ เราก็คอยก่อน เราต้องเข้าใจนะว่าคนเล่น TikTok เนี่ยมีเป็นหลักล้านล้านคนเลยคือเยอะมากๆใช่ไหมคะอ่ะต่อมาบางฟีเจอร์เนี่ยเขาจะมีเงื่อนไขค่ะว่าจะต้องมีผู้ติดตามหลักแสนบ้าง หลักหมื่นบ้าง หลักพันบ้าง ถ้าเราตรงตามเงื่อนไขนี้นะคะ เราก็จะได้รับแต่ต้องรอนิดนึงนะคะ เทคนิคก็คือให้มือใหม่เนี่ยคอยอัปเดตแอป TikTok ให้เป็นเวอร์ชั่นปัจจุบันนะคะ เวลามีอะไรใหม่ๆ และถ้าเราตรงตามเงื่อนไขเนี่ยเราก็จะได้เล่นเร็วนะคะ พี่กี้บอกเลยบางครั้งบางฟีเจอร์พี่กี้ก็ได้ช้านะคะ แต่บางฟีเจอร์พี่กี้ก็ได้เร็วนะคะ อย่าง playlist เนี่ยก็มาเร็วมากเลย อย่าไปงอนอย่าไปน้อยใจ TikTok นะคะ โอเค เข้าใจตรงกันนะ ถ้ามือใหม่ชอบคลิปนี้ก็กดติดตามช่องพี่กี้เอาไว้นะคะ สอนมือใหม่เล่น TikTok แล้วก็สอนคุณให้มีตัวตนบนโลกออนไลน์โดยใช้แพลตฟอร์ม TikTok ค่ะ แล้วอย่าลืมคอมเมนต์ด้วยว่าฟีเจอร์ไหนที่อยากได้มากๆเลย แล้วยังไม่มีใครคอมเมนต์ไว้ขอให้ได้เร็วๆค่ะ